สวัสดีค่ะ เก็บตก เมนูเก็บตก เค้กค่ะ เค้กเมื่อวานเนี่ยนะคะ เค้กวันพ่อนะคะ เมื่อกี้ลูกชายเพิ่นมามีหน่อยนอนหลับพอจะตื่นนะคะ มันเหลือเบิดแทงเหลือเท่านี้ก็เลยมากินเบิดซะเพราะกระเทือน ที่แรกว่าสิไปโรงเรียนก็เลยบ่เอาไปดอก บ่มักแต่ว่า กินซะหมดเพราะกระเทิน พ่อใหญ่ก็คุ้มคุ้ม คุ้มให้กิน อืม ข้างใน ข้างในตรงเหลืองๆเป็นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยหอมนะคะ ตรงนี้เป็น เอ่อ เป็นสตรอเบอรี่ แต่ว่าข้างในเป็นกล้วยหอม ก็โอเคค่ะ บ่หวานเกินไปนะคะ ส่วนของขวัญ ของลูกสาวได้เป็นลอตเตอรี่กับลูกเขย ได้เป็นลอตเตอรี่นะคะ ส่วนของลูกชายได้เป็น เหล้าคริสต์มาสนะคะ เหล้าที่ใช้กินในคริสต์มาสเนี่ย สามขวด ขวดละลิตร เออมันมีขวด เท่าไหร่ว่ามันขวดละลิตร ขวดละเจ็ดร้อยห้าสิบมิล เขาเอิ้นเกือบลิตรนั่นไหมขวดน้อยไหมคือจั่งขวดเหล้าแม่โขงไหม สามขวด สามยี่ห้อบ่คือกันนะคะ เป็นเหล้าสำหรับกินคริสต์มาส เหล้าตัวนี้ต้องอุ่นให้มันร้อน แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ ซื้อมาให้พ่อสามขวด สามยี่ห้อสามอย่าง มีอะไรกะ ถ้ามันเหลือก็สิออกไปเมืองไทยขวดหนึ่ง เอาไปให้ลูกนะคะ ให้มันซิม มันเหลืออยู่แล้วเราบ้านไม่น้อยเหลือเฟือ เกินที่จะเหลือนะคะ มันหลายเกิน เตียงปลายเตียงเนี่ยก็ แต่ไว้ก็สิบสองลิตรแหละ กล่องละสามลิตรสองสี่กล่อง เหล้าอีกสามลิตรกล่องหนึ่ง เหล้าแบบเป็นขวดอีก สำคัญมันจะได้ไปตอนใดหั่นล่ะ เนาะ ไปตอนใดบ่ว่าขนไปหลายก็บ่ได้อีกถึก โดนอีกอยู่สนามบินโอ้เฮ็ดหยังก็ยาก หายไปในพริบตา มันมีในปวดหัวนะคะ เข้าไปในเพจไม่เขียนขึ้นเลยค่ะ เป็นเรื่องจุ้งจุ้งจิ้งจิ้งเรื่องบ่เข้าใจกันนิดนิดหน่อยแต่ว่าแม่น้อยก็ไปเว้าแล้วล่ะบ่มีปัญหาดอกเพียงแต่ว่า อืมได้ยินได้ครับได้ฮู้แล้วก็ปวดหัวนะบ่อยากให้เขาเจ้าบ่ถืกกันอยู่นำกันก็อยากให้ถืกกันเนาะแค่นี้ละค่ะ กินแล้ว รายงานข่าวนะจ๊ะรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ